เรานี่เขาก็ตายคือกันแล้ว
<laughs> ข่อยก็ตายแล้วเสียเงินเราบ่ได้ครบติ <laughs> กำลังเฮ็ดห้าง เฮ็ดสร้างเฮ็ดอยู่นี่3คนแล้วเอามา3ขวด <laughs> โดยบ่เป็นหยัง สละเด้รถได้เฮ็ดอยู่นี่3น้องเอามา3ผู้บักอ้ายบ่แม่นสร้างก็บ่ได้อีก <laughs> ป้าดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอด มื้อนี้สร้างมาลงมือ เริ่มต้นมาลงมืออีกพี่น้องเอ้ย สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะทางเฮือนแม่ตู้พันสร้างเพิ่นมาฮอดแต่ดนเพิ่นจงเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วพุ แกะไม้แกะตอกอากาศสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนไป FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพ้อต่อกันมื้อนี้เนาะทีมงานสร้างเฮาก็เริ่มมาทำงานปกติพี่น้องเอ้ยหลังจากหยุดยาวเลยเนาะอุ้ยจนประมาณ2อาทิตย์เพิ่นบ่จักคันบ่กลัวพี่น้อง เนาะจนว่า ฮอด จน FC จนสิบ่ติดตามแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เว้าหยอกเว้าใหญ่กันเด้อพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นกลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแล้วมาติดตามกันคือเก่ามาให้กำลังใจสาวบุญคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะมื้อนี้สาวบุญก็มาฮอดเป็นที่เรียบแล้วเรียบร้อยผู้ทางสร้างเพิ่นกำลังพากันลงมือ เดี๋ยวสาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปอัปเดตเบิ่งว่าทีมงานสร้างเพิ่นมากันจักคนมื้อนี้ก่อนสิเข้าไปก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่สมทบกันเข้ามาเฮ็ดเฮือนน้องเมย์อันนี้ก็คือขั้นตอนที่2พี่น้องเอ้ยสิขึ้นสุดโครงหลังคาเนาะไปเบิ่งนำกันบาดนี้ ตีโธ ลอยมาเฮ็ดแต่กลางคืนเพิ่นบ่อันนี้ไม้ก็คนมาเบิดแหละ <laughs> เตือสบายดีเด้อเบิดทุกคน โดยสบายดี โต มาแกะแต่คืนนี่บ่นี่ <laughs> โอ้โอ้จ้ะขึ้นเทิงก่อน โอ้ อีล่ะโดยใช้เอื้อยเด้
นอนเขาก็เกาะ
<laughs> มาฮอดแต่เช้าดีว่าอ้าย
บ่นะ หากระหอดเลย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ผู้ทางพุ่นก็เฮ็ดเอ้าบัดนี้แบ่งครึ่งก็บ่ครึ่งซ้ำ
บ่เคิงแล้วมันบ่เคิงเด้
เนาะ โอ้ยว่าสิกรรมการครึ่งหนึงวัดครึ่งหนึงก็ทั้งนั้นได้แต่สอง นักขอนแล้วเจ้า
ท่านบ่แชะผ้าเพื่องอยู่
เนาะต้องพาครึ่งนะ <laughs> ต้องพาครึ่ง ตีห่างแล้วบัดนี้บ่
ตีหางขึ้นไม้ก่อน
โดยป้ามาแต่เช้าแล้วอันนี้ขนไม้จนอันนั้นเบิด บ่ต้องห่วงบัดนี้ ซะ อันไอ้ภูเขาเราจักความไหนขันฮ้อนแล้วใส่แขนสั่น <laughs> ทางน้องเมย์ <coughs> โดยป้ามันนี่คือหวายงามแต่ว่า <laughs> ลูกชาวก็เฮ็ดเยาะลงไหว ใส่เตรียมอิหยังนี่ล่ะมามื้อนี้
แจ่วบักเลน
เจียวมักเด่น
โดย
กับหยังนี่
สิมาลวกผักอันนี้
มันมาลวกผัก โอ้โอ้ยถ้า สร้างว่า สร้างอยากกินเจียว <laughs> เจียวมักเด่นกับลวกผัก
ปลาดุกตัวนึง
อ๋อ น้ำในเตรียมเรียบร้อยบ่
โดย
น้ำก้อนเดี๋ยวเอามาบ่
เอามา
ออกมาแต่เช้าอหลีมื้อนี้ก่อนแม่บุญเลยมื้อนี้ เบิ่งเจ้าฝนสิตกบ่จัก
ออกมาแต่เช้าๆแล้วซะนี้
<laughs> สงสัยฝนสิตกออกมาก่อนแม่บุญมื้อนี้ เออแบบนี้แหละดีแล้วออกมาแบบนี้
มันมืดแต่ว่านเนี่ยพุ่น
แม่นบ่ <laughs> โดยพยายามออกมาแต่เช้าสิแล้ว
เท่าที่สองเลยออกมาที่สองเลย
รอบสองบ่นี่ ฮะ
ออกมาที่สอง
ดอกตาย
สิ่งตาย
ผู้เด้อน้ำเป๊ปซี่อยู่พุ่นนะสร้างเด้อ
ว่าเนาะ
ซิ่งตายว่าซั่นเนาะ
ตอบแบบง่ายๆเลย
โอ้ยว่าซิ่งตายว่าซั่นเอาตะปูมาให้3 โลสั่งเก้า บ่จ่ายเงินบ่จ่ายเงินเต็มบัดนี้บ่เป็นหยังเดี๋ยวเมื่อมื้ออื่นได้สิเอามา
เดี๋ยวบุญ
ฮะ
ออกไปนอกกันเด้อ
โอเคออกไปนอกเฝ้าเฝ้ามาเด้ออย่าขับรถไวหลาย สอนน้องนำเด้อเม สอนน้องขับรถนำ
โอ้ยเฮาเมื่อยบอกแหละ
นั่นนะแสดงว่าน้องไม้จักความ <laughs> อยากขี่
ขี่มันจะบายเนาะ
พี่พอดีเอาไม้ออกแล้ว ว่าสิเคลียร์ถมพอดีมันถมไม้ยันเพิ่นสร้างขี้ข้านมาเคลียร์
ขี่ยากแท้ได้เด้อ
แม่นน่ะเห็นบ่
แต่นี่มันยังบ่ออก
อ่ะจับลูก คือบ่ถือกุ๊บนั่นล่ะ ใช่ใช่พอสร้างเพิ่นได้เพิ่นชินแหละ เอาสิจับน้ำ ป้าลูกหาจับช่วยแหละ
เด้อ
หาจับอยู่แน่นอยู่เอา <laughs> ได้เล็ก ตกดีได้เนาะบัดขึ้นง่อยนี่ พอแห้งนะ เป็นหวัดเป็นไอโลดเอ้ย ไออยู่เบิดมื้อเบิดคืนเฮา
ว่าไปบ่ให้เป็นตัวพันน่ะ
ไป คือบ่เห็นเจ้าว่าได้ไปบ่
โอ้เขาก็เมื่อเลยเนาะ
อันนั้น <laughs> เฮาไปนะพอดีอันเขาว่าแซนกำลังสิเมื่อ
เออข้อยก็ ต้องคอยอยู่ว่า อันนั้นบ่แทนบ่ทันได้มึง
เออ
เขาก็ว่าเขาสิออกมาแล้วเพิ่นว่า
เฮาไปนะคะว่าแซนเพิ่นกำลังสิเมื่อ
แล้วก็คือว่าจะทาทางไม้บ่คือเป็นทาเลือกไม้บ่
โอ้บ่เฮาบ่ได้เลือกแล้วเฮาไปเวไปหาเพิ่นแล้วก็ บอกให้เพิ่นหาเรื่องอันงามๆอันขี้ร้ายข้อยบ่เอาได้ เวบอกเพิ่นส่ำนั้นแหละ มาล่ะเจ้าไปจับจอยพอสร้างไปบัดเพิ่นไปสิตอก ไปถือกรุ๊บนะฮะ มันแดดไหมมาจับจอยเพิ่นเฮ็ดห่าง ก็คันเฮาถมขี้ดินใส่แฮงสิยากติ
โอ้
<laughs>
เนี่ย
สั่งเล็กตะปู9 โลได้3
ได้แต่เนี่ยละโล
<laughs> ได้แนวละโล
มันก็พอขายเบิดปีเด้เนาะ
แม่นสิงตายแล้วว่ะโทรใส่ จับซอยพอสร้างลูกบัดเพิ่นเอาขึ้นก่อน
ตายตอบแบบง่ายๆหรอเนาะ
<laughs> สิงตายแล้วว่ะ จับซอยพอสร้างลูกเออ
เราที่เขาก็ตายคือกันแล้ว
<laughs> ข่อยก็ตายแล้วเสียเงินเราบ่ได้ครบติ <laughs> กำลังเฮ็ดห้าง ทางนั้นบ่ม่วนเด้อทางน่ะอยู่สองคน
นี่กี่ฮอดมือม่วนอยู่
<laughs> ยังตะทอนมือติ
ฮอดมือม่วน
ตีห่างขึ้นบัดนี้
ยังไปโทรหาสาบุญบรรณาเถอะนะ
ว่า
เพิ่นบอกว่ามาแล้วโทรหาหน่อยเด้อว่าซั่น
เป็นว่าตอนเฮาออกมาเห็นเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็มา จับขึ้นลูกค่อยๆ
ที่นี่
<laughs>
ถึกน้ำบ่อ่อนบัดมันแห้งแล้วขุดก็บ่เข้า
เออซ้ำขี้ดินโพนพุ่นแล้วเนาะ โอ้สำหรับอันจิ้มมัน ขุดเหอะเขียดน้ำเหิบ
นะ
สำหรับขุดเขียดน้ำเหิบ
อื่นเสียได้มาเลยบัดนี้
เอ้ย
มามื้อนี้ยามมันอิเลเตป้า
โอ้พอดีเหยียบเจ้าฮะ พอดีแล้วเฮ็ดอันนั่นแล้วให้พากันเคลียร์ขี้ดินน้ำ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> เทื่อน้องก็อยากออกกำลังกายเด้ว่าสิเคลียร์ว่าโอ้มันสิถมไม้เพิ่นเด้ว่ะ
โอ้เต็มสมเต็มไปก็จำสิงัดอีแล้ว
เออ
ขุดกันก็อีกเบิดมื้อ
<coughs> เป็นหวัดเป็นไอโอ้ยบ่จักฮอดความสินั่น เริ่มมา เริ่มเฮ็ดปกติบาดนี้ขึ้นสุดโครงหลังคา พอได้ส้นห่มส้นเงาเนาะ
นี่ว่าใช่มัน แล้วพร้อมกันกับอันนี้แล้วนี่
พร้อมกับเทคานนี่
ประเทศคานเลยมาพร้อมกันเลยนี่
โธ่แบบสิเอาแบบอันนั้นเลยมีต่ออีกบ่มีงานเพิ่มอีกบ่
ก็จักแล้วมันบ่ฮู้เลยไปเรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยๆเนาะ ขุดเขียดน้ำเหิบบาดนี้ เด็กตะปูเด้อ ลูกหล่าไปซอยพอสร้างขุดดูมีบ่เสียม ปูเสียมปูเสียมส่วนเสียมซอยพอสร้างดูออกกำลังกายดู ลองเบิ่งดู ซ้อมไว้ เพื่อได้ลูกได้เมียเฮ็ดบ่เป็นได้ <laughs>
นี่ข้างนี้ข้างไหน
โตก็มาขุดข้างนี่ลูก เบิ่งเหยียบเล็กตะปูเด้อ
เป็นแป้แล้วนะปูนี่ มันอ่อนดอก
โตก็ขุดเลาะมาทางพี่ไปหำมันจังสำบาย แข็งอีหลี มัน
ชายดินชายมันบ่ได้ชายนำเจ้าได้เนาะ
มันถึกน้ำน่ะมันแข็งเนาะ
โอ้
<laughs> พุ่นเราบ่ต้องเอาเสียมเราค้อนตีแล้ว เอาค้อนตีเจาะเอา แล้วให้อันนั้นแล้วสิให้ทางไอ้รถ ไล่เบิ่งปงเยียบนี่เฮาสิใส่ประมาณจักอันเนาะ <coughs> โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยกั้นบ่อยู่คันคอยมันหยาบก็ สิได้ มันก็แน่นพอมันนะ ปลูกหัวสิงไข่กับงัวมาลักกินจนเบิด <laughs> ว่าสิไว้ใช้ต้มไก่อะ <laughs> ปลูกไว้แล้วเนาะซื้อเอาแล้วไก่ก็ได้ <coughs> ปลูกไว้เพราะว่างัวมาถอนกินก่อน
บ่มีหัวเนาะ
<laughs> ลองมาเสียบไว้อะเพื่อมันติดซั่นดอก
แต่นางมาคึงจึกหนึ่งแล้วล่ะเอาบ่ได้
หาก้อเฮาว่าเนาะ
ก่อจักเม็ด
อันก้อละ20เมตรนี่หาก้อ
ก่อแต่เช้าทางนี้ก็สองกอครึ่ง
บ่สมมุติเอาสิเขาอันเขา
อันนี้แม่นแล้วเนาะอันนี้สองเจ้าหาบ่
อันนี้ 25 เด้อ้าย แม่น
เจ้าหา
ทางหน้านี่24ทางหน้าทางหลังนี่25เบิดเลยสามด้าน
แทกเลย
ฮะ
แทกเบิ่งเลย
เอ้าเจ้าของที่เพิ่นแล้วว่า <laughs> แล้วว่าข้างนี้น่ะ25แล้วว่ะ ทางนี้สิเวอร์กว่าทางนั้นแล้วว่ะ ทางหน้านี่ 24 แล้ว
เจ้าหาพี่ทั้งก็
ฮะ
แท้ตัวที่ไปเหมือนมันจะเจ็ดถูกเจ้าหกเจ้าเจ็ดตัวไหนพอรักอะไรก็
แม่นซะบ่
ได้เพิ่มไม่เป็นเม็ดตัวไหน
เพิ่มเป็นเม็ดแล้วตะกี้มัน24เด้ ตะกี้
อ้าว
แต่ซื้อน่ะ24
แม่นแม่นแม่นแล้วเนาะ
แม่นแล้วเพิ่มเป็น25แล้วด้านหน้านี่ 24แล้ว
เจ้าหาป้ายนะเจ้าหา
แม่น
เม็ดกับข้าวเส้นเลย
คือข้าง โอ้
ถือว่าพูดตอนนั้นนะ
คันได้เฮ็ดหัวนี่ก็ปลูกหยังก็สบายอยู่ เด้ปลูกข่าลำมันกำลังเขียวขึ้นนี่ ฮะ <laughs> แกงดีติ
ดินเนี่ยมันก็ถืออะไรรถแทงเนาะดินหน้าแล้วมัน
<laughs> อ่ะ คุณได้บ่ล่ะ เสียมบ่ได้เนาะเสียมบ่ได้เรื่อง เสียมบุ้ม
โอ้ยเขาเชียมบ่ดี
อืม โอ้
บ่ดีก็เจ็บดีบ่บุ้ม
<laughs> ขุดเขียดสิแล้วเพิ่นหาขุดเขียดนำไร่นาเนาะเขียดแตกเหิบนะ <laughs> เขียดแตกเหิบเด้แบบเพิ่นขุดน้ำอันนั้น วันนั้น FC ว่าสบุญเอ้ยพาน้องๆไปเลาะพากันอัน งัดแป้นขึ้นถ่าสร้างก็ได้ <laughs> มันเฮ็ดบ่ได้ดอก บ่มีแนวงัดเนาะ นี่แต่ปานตะปูนี่งัดขึ้น
แล้วก็ถ่ายคลิปอยู่แล้ว
เป็นจังได๋เป็นตาเฮ็ดลูกเคยได้อยู่บ่ <laughs>
โอ้ยอดทนได้
เนาะ แซวลูกชาย
จะได้คนอดทนบ่ได้ได้
จังได๋ว่าแซวหลายลูกชายถิ่มเสียบบ่แฮงแน่เนาะ <laughs> ได้บ่หำ
ได้
อ้าโห
มันบ่
บัดลงลุ่มบัดอ่อนอยู่เนาะ มันแข็งอยู่ทางเทิง
ต้นดินหนามัน
เพราะว่าเฮาเอาน้ำใส่แล้วมันก็
สมัดเด้
สมัดเอาเด้ เฮ็ดทางพี่กะ ขุดจากนี้ก็ขุดเขียดตะโม่เขียดตะคำ <laughs> มันบ่ขุดบัดบ่มีไม้เฮ็ดหางเนาะ เออ <laughs> เนื่องมาแต่ซื้ออันให้เพิ่นไป พุ่นแหละแป๊บสอกแป๊บซี่ก็อยู่พุ่นแหละน้ำก้อนเฮาซื้อมาพู้น
เจ็บใจขนาดนั้นนะว่าทั้งอัน
ฮะ
ตายเนี่ยแล้วก็ทิ้งตายแหละ
เนาะ เจ็บใจซิงตาย
ซักมุนไปเลย
ฮะอ้าวว้าวอีหลีมีเขียดอีหลีบัดนี้ โอ้ยผู้ ตายเจ้าบัดนี้ตายเขาหล่อเพิ่นเนาะบ่เห็นแล้วก็ได้
เพื่อนหลังในมานเด้อ
เออเบิ่งดูอีหล่าเพิ่นว่าฝังก้อนคำไว้เฮือนเจ้านี่ นี่เพิ่นว่าฝังก้อนคำไว้นี่ลูก ป้าเหลืองเออเฮ้อ โหเจ้ามาเบิ่งดูนี่ปงไว้นั่นก็ได้ลูกหล่ะ โอ้ โห
เขียดขาคำ
เขียดขาค้ำเพิ่นว่าฝังไว้น่ะ
โอ้ยทั้ง
สงสัยสิมีเงินมีคำแน่นี่ โอ้
ไปปลูกเฮือนแต่ละบอนบ่มีเด้อ
แม่นบ่ห่านไปปลูกเฮือนแต่ละบ่อนบ่มีคำละว่ะ อันนี้มีคำฝังไว้คำบ่คำบ่ตายซ้ำ คำเขียดคำเขียด ให้พ่อสร้างโอ้อีหล่าเพิ่นซื้อเอ็มร้อยมา3ขวด <laughs> ลูกข่อยก็ซื้อได้เนาะ เฮ็ดสร้างเฮ็ดอยู่นี่3คนแล้วเอามา3ขวด <laughs>
กองไปกองมัน
โดยบ่เป็นหยัง สลาดเด้รถได้เฮ็ดอยู่นี่3น้องเอามา3ผู้บักอ้ายบ่แม่นสร้างก็บ่ได้อีก <laughs>
อันนั้นพิเศษแหละ
โอ้โดยผู้เด้อแป๊บซี่ YouTube น้อยเด้อสร้างอยู่ฟังนะจักหน่อยสิน้อยใจ ลูกสาวข่อยเอามา3ขวด <laughs> โดยผู้กินนั่นแป๊บซี่ก็ได้เด้อ <laughs> โดยเนาะ <laughs>
เดี๋ยวคนสื่อเนาะ
โดยอันนี้แล้วเพิ่นว่าลูกข่อยแบบ สัตย์ซื่อได เพิ่นคิดว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่3คนน้องอะเอามา3พอน้องอะ <laughs> แต่มีเป๊ปซี่อยู่พุ่นให้ทางอันเพิ่นไปกินอยู่พุ่นก็ได้เนาะ ดังไฟก็ดังอยู่โฮมแล้วลูกเด้อ
เดี๋ยวผ่าตัวนี้ไปดึง
ผ้าก็เอาลงมานะแม่
ยันบ่เห็นตุ๊กบ่อยาก
ฮะ
เขาดังไว้อยู่ห่ม
บ่ บัดจุเจ้าไปเฮ็ดอยู่แดดมันฮ้อนเด้เอาเพตังออกมาผูกเด้อ แม่เอ้ย แม่ ดึงผ้าต่างลงลูกมาดึงไว้เฮาจะได้ส้นรถส้นล่างเฮา <coughs> ตอนนั้นฮื้อไว้เพราะว่าอัน สร้างเพิ่น บ่มาโดยแม่ละลูกพากันฮื้อลง
มันตากแดดหลายมันหาว
ขาดได้ ขาดแล้วได้ฮะ
เออมันลม
ขาดแล้วลมแห้งมือน่ะตีปัวปัว <laughs> ทั้งไอ้แอร์กินน้ำเป๊ปซี่ได้เด้อ <laughs> คักคักคัก
ฝนแห้งอยู่บ่อันนั้นอยู่พุ่นน่ะ
ทางบ้านเฮาน่ะแห้งฝน
อยู่นี่บ่คือสิบ่มีฝนอยู่
บ่มีดอกเฮาเบิ่งน่ะขี้ดินบ่ได้
ตกมือเดียวมือนะฮะ
ทางบ้านเฮานั่นทางยังบ่ได้แห้งได้มื้อนี้กะ
เนี่ยถ้าในเมืองกันดินหงน้ำหงว่านไปแล่นไปแถวในเมือง
ไปพากันไปจับลูก เดี๋ยวเฮาจะได้ยู่รถเข้าไปไว้โฮมหั่น <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย อ้าวอ้าว <laughs> เหยียดเล็กตะปูได้ เออแน่นคักอะลีเนาะ มันก็แข็งทั้งเทิงมันลงลุ่มแล้วก็ อ่อน แดดร้อนซ้ำแดดฝนสิตก ทางพุ่นเพิ่นก็เทคานทางพุ่นก็ได้ เฮ็ดได้บ่ล่ะ หืม ลวด ลวดเด้คืออยู่หั่นแหละ น้อง เฮ็ดได้อยู่ดอกมีแต่ผู้ยาวๆ โอ้ไม้เพิ่นขนมาตั้งแต่ เฮาบ่ทันได้นั่น ได้บ่ลูกเห็นบ่เสือกฟางได้ตัวหนึงแม่ อยู่ทิศน้ำก๊อกอีหล่ะ หืม เด้น้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่เอาตั้งไว้สร้างเพิ่นมาเพิ่นกิน
ถ้าเฮาบ่แม่นสร้างเฮากินได้บ่
บ่เจ้าบ่แม่นสร้างบ่กิน มันใส่ขาด <laughs> โอ้กระตุกน้ำไผใส่สีเขียวนี่ ฮะ
เขาก็บ่ฮู้เด้
บ่แม่น้องมวยเพิ่นยังบ่ออกมาบ่ หืม
แม่บุญบ่
อิหยัง
เขาจับเนาะ
พากันเฮ็ด
อ่ะนี่นี่ บ่จะล้าง
ตอนนี้ก็
เอานี่คือต้น500
โดย
500ถ้าสมมุติเออมัน5ต้น7,500ต้นอยู่7,500กับ
อ่า
7,000
โอ้
7,000หรือ6ก็ยังก็ซอยก็ได้อยู่
โอ้เจ้าได้สร้างมาเพิ่มไปเด้อคนหนึ่งเนี่ยรถ <laughs> ได้สร้างมาเพิ่มแล้วคนหนึ่งนี่ <laughs> ขึ้นห่างไว้ จับเด้อลูกจับแน่นๆเด้อ <coughs> โอ้ฉันแหบคอ
มันก็พอรุ่น
ฮะ คันฝนตกลงมาคือสิมีแห้งอีกนะอันนี้ตกเทื่อเดียวเลยยาเลย
แม่นยามันเดือน2
<laughs> ตกห้ามดอกมะม่วงเนาะ
ดีแล้วมันยังตกให้เดือน2เลยแต่ปกติเดือน2เดือน3มันตก
แม่นแม่นมันตกใส่ดอกมะม่วง ขุดบัดละบ่แป้นบัดนี้ <coughs> ดังไฟบ่คือบ่มาดังอยู่ห่มพี่ แล้วก็ดังไฟบ่
โดย
สิลวกผักยังอะ
ผักกาด
ผักกาดซ้อมบ่
ผักกาดดอก
อันนั้นแหละผักกาดซ้อมเพิ่นเอิ้น
ผักกาดซอ
ผักกาดซอง อันนั้นแหละเจ้าปลูกขายได้อะนะ ไม้นี่สันงามเนาะไอ้รถ
คักจังไหม
บ่คักแนวนึง <laughs> สิ่งตาย <laughs> บ่คักแต่สิ่งตายแหละ
ห้านเดียวกันบ่
แม่น มื้ออื่นพุ่นแหล้วสิแวเอาเหล็กตะปู หากมื้อนี้แล้วมันสิตอกพอบ่ล่ะมื้อนี้
พออยู่ดอก
บ่ เอามา <laughs> เอาเหล็กตะปู9 โลเอามาให้แต่3มาติ ผู้หิ้วก็บ่ได้สังเกตเนาะว่ามันเบาเนาะ คันทางไอ้รถว่าอันเอาเหล็กตะปูขึ้นให้แท้ แล้ว <coughs>
ให้เฮาจับมื้อวานนี้เฮาบ่ได้ท่วงเฮาจับไปเลย
เจ้าก็เบาอยู่บ่
มันว่าสิ่งตายติ
กา เบาๆแหละ
บ่จักโลสิ ลุงบ่จักโลเนาะ
แม่นเฮาก็ลืมนะเพราะว่า เห็นแต่ถุงมันใหญ่ซื่อ <laughs> ผู้สร้างผู้เพิ่นเคยจับเอา9 โลคือสิเบาแท้แหล้วเนาะ
นะพ่อว่ามันแปลนะก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเอาไป อันนั้นไปก็ได้ว่าเอามาบ่พอครับบ่
<coughs>
โอ้ยหนักเด้
<laughs> หนักแล้วเนาะ <coughs> โอ้ จับซอยพอสร้างเพิ่นจักหน่อย เฮ็ด
นี่ลวดนี่
<coughs> โอ้
ไม่มันเขาแต่มันหนัก ถ้าเล็กก็แค่นี้เบา
เหล็กกับไม้เฮ็ดตัวใดอ้ายสิเฮ็ดง่ายกว่ากัน
โอ้ยเล็กกว่าเลยเฮ็ดง่ายเนาะ
เนาะแต่ว่าเหล็กนี่มันสิแพงแฮงบ่
แพง
แพงแฮงบ่
แห้งเติมอะไร
แพงกว่าไม้อีกอ๋อ
ไม่เห็นเท่าไรเนี่ยไม่เนี่ยทำเขาแบกอยู่นี่
200,000
200,000 ปานกันปานกันนั่นแหละแล้วก็200,000เล็กก็ประมาณ200,000แต่ไม่ได้6 เมตรได้เลย
อื
เล็กยาว
ม เจ้าเหล็กบ่จักสิถูกกว่าเนาะ
ว่าเล็กคือว่าไปรับบานเนี่ย
โอ้ยไว้ให้เฮ็ดเรือนให้ลูกชายเฮาก่อนสิเอาเหล็ก
ต่อมันก็ต่อได้เบิด
อ๋อ
เล็ก มันค่าสอบมันก็ใช้ได้เล็กมันต่อมันได้นะ
แม่นบ่ ถ้าว่ามี รอบหน้าเนาะ แบบว่า
แต่กันมันก็ง่ายไปคนละแบบนึงมากอะ
อืม
เฮ็ดให้มีไม้ก็สบายแต่มันได้เฮ็ด
เฮ็ดโครงเฮ็ดห้าง
มันได้อันนั้นซอยกันไร
อืม
ต่อแม้ว่าใส่ต่อตะปูเลยเนาะ
โดย
คือเล็กกับสมมุติว่ามีตู้จอดอะ ผู้เดียวสิ ผู้เดียว
ต้องผู้เดียวเฮ็ด
แต่ผู้เดียวจอด
อ๋อ
นี่ค้อนคนละอันเลย ได้โลนะ
สิแล้วไวกว่ากัน <coughs> โอ้ทางน้องเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดกิน เรียบร้อยบัดนี้
เอ๊ะในตีนมัน ขอบใจขอบใจ ไม่ช่างช่วยคนนึง
<laughs> เออ <laughs> ซอยจับ ตัวใดซอยได้ก็ซอยไป เออ
อ้าวหนักนะ
โอเค อ่ะเริ่มขึ้นแล้วบัดนี้เนาะอ่ะติดตามไปเบิ่งน้ำกัน สร้างกำลังสิขึ้นโค้งบัดนี้เฮ็ดห้างเฮ็ดหยังเรียบร้อยบัดนี้ขึ้นง่อยขึ้นลงง่ายสะดวกสบายบัดนี้ อ่ะ นะ ไม้อันนี้เพิ่นก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยละไม่ได้เก็บไม้บัด
ยังอยู่บ่
หึ
เอามาเปิดแต่
อ่ะพี่น้องเอ้ยนะสำหรับคลิปนี้สบุญสิจบสำนี้สะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะตอนนี้ทางสร้างเพิ่น ไอ้เฮ็ดห้างเฮ็ดหยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ห้างแล้วมีแต่สิขึ้นทางเทิงบัดนี้โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญสิอำลาพาจากสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านที่สมทบกันเข้ามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้น้องมีเนาะขั้นตอนที่2แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปลุ้นน้ำกันเนาะว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณคุณไปทาง FC ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาอำลาพาจากไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดีเด้อ